รวยเจ้าของเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่แอดเพื่อนไปหาใครโปรดระวังมิจฉาชีพระบาดเยอะนะครับเนาะ อ่ะวันนี้อาจารย์ก็พาชมบรรยากาศไลฟ์สไตล์ที่สวนข้างบ้านของอาจารย์น๊อตตี้ครับใครที่เนี่ยหน้าเปียกไม่ใช่อะไรนะเมื่อกี้ระบบระบบอะไรนะระบบ อ่ารดน้ำนะครับมันมันขึ้นอัตโนมัติก็โอ้โหวิ่งมาเปียกหมดเลยนะครับเนาะก็ชมบรรยากาศนะพูดคุยกันหลังจากที่อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สด โอ้โหก็ห้าหกวันแล้วนะครับเนาะเหงาไหมคิดถึงกันไหมครับเนาะก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ที่อื่นฝนตกแต่จะบอกว่าที่ตำหนักปู่ใหญ่อำเภอนามนเราเนี่ยไม่มีฝนเลยครับมีแต่ลมแล้วก็ไฟดับเนี่ยไฟเพิ่งมานะครับเนาะก็เสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงของน้ำตกครับนะ เนี่ย นะครับเนาะเป็นบรรยากาศเดี๋ยวอาจารย์จะตัดภาพอินเสิร์ตจังหวะน้ำตกไหลอะไรให้ชมนะครับเนาะโอ้โหนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะมันเปียกอีกแล้วครับพี่น้องเห็นป่ะมันหดผมอีกแล้วโอ้ เนี่ยไปยืนตรงไหนก็เปียกเพราะว่า อ่าตรงเนี้ยมันจะเป็นระบบรดน้ำอัตโนมัติครับเนี่ยจริงๆตอนนี้มันไม่ไม่ได้ลดนะแต่ว่าเหมือนไฟมันตกไฟมันดับตอนฝนแล้วก็ทีเนี้ยเวลามันก็เลยคลาดเคลื่อนครับ อ่ะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาอาจารย์น๊อตตี้สักเท่าไหร่นะครับเนาะตอนนี้ก็มีข่าวดีสำหรับคนที่เล่นบ้านฟ้าหรือ Facebook นะครับเขาก็เปิดระบบโบนัสนะครับเนาะตอนนี้ใครที่ได้รับเชิญแล้วนะครับ ก็จะ ได้การสร้างรายได้จากโพสต์ จากรูปที่ลงอะไรอย่างเงี้ยจากเรียวจากคลิปสั้นนะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายให้ฟังว่าเออทำยังไงจะได้จะสอนวิธีตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับเนาะอ่าส่วนวันนี้อาจารย์ก็จะพาเดินชมสวน ไลฟ์บรรยากาศนะเผื่อให้ทุกคนหายเหงาหายคิดถึงครับ อ่าอย่างที่บอกครับเมื่อคืนก็ฝันดีจะเล่าเรื่องความฝันให้ฟังนะครับเนาะบอกให้ฟังซื่อๆเรื่องความฝันผู้ใดจะไปเฮ็ดหยังกะซังนะครับเนาะต้องบอกว่าช่วงนี้อาจารย์อยู่ในช่วงที่ปิดวาจาหรือว่างดนะครับการให้แนวทางไปก่อนนะครับเนาะถ้าทุกคนเห็นไม่ว่าจะเป็นลาวนอยอะไรนะคือปลอมนะครับคืออาจารย์ไม่ได้ให้แล้วนะครับเนาะอยู่ในช่วงที่อาจารย์ไม่ได้พูดอะไรนะครับก็มีหลายคำเรียกร้องว่าอาจารย์ไม่อัดคลิปไม่ไลฟ์สดเลย เหงาคิดถึงอาจารย์ก็เลยมาถามความคิดเห็นว่าถ้าผมมาอัดคลิป มาไลฟ์สด มาพาถ่ายอย่างเงี้ยแหละบรรยากาศชีวิตประจำวันของผมพาสายมูไปขอพรที่นั่นที่นี่ไปกราบไหว้หลวงปู่นั้นหลวงปู่นี้ไปเที่ยวไปกินนั่นกินนี่ อ่ะไปสายมูไปจุดโชคตรงนั้นตรงนี้ทุกคนจะยังรับชมผมไหมนะครับเราจะไม่ได้มาพูดแนวทางโป๊กโป๊กโป๊กเหมือนเดิมนะครับเนาะอย่างที่บอกครับแนวทางนี่บอกไว้เลยไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเนาะถ้าจริงๆก็ลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับเนาะอ่า ก็ช่วงนี้งดไปก่อนนี่เป็นบรรยากาศนี่เป็นข้างบ้านครับหลายที่ฝนอาจจะตกที่ไหนฝนตกกันบ้างคอมเมนต์หน่อยเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับแล้วก็จะมีตรงนู้นจะเป็นนี่เลย ไฮไลท์โอ้ต้องดูงูด้วยนะครับงูเยอะนะ <laughs> ช่วงนี้งูเขียวว่าต้นเฟิร์นต้นนี้ของอาจารย์สวยนะครับมันอยู่ในร่มบางต้นมันไม่สวยเพราะว่าเหมือนมันโดนแดดแล้วมันไหม้นะเหมือนต้นนั้นไหม้เนี่ยนี่จะเป็นที่นั่งเล่นแล้วก็โอ้โหตอนนี้มันจะมีระบบรดน้ำเองนะครับก็จะเปียกหน่อยตรงนี้ก็จะมานอนเล่นนะบรรยากาศดีฟังเสียงน้ำตกครับ เดี๋ยวในระหว่างนี้คือสปริงเกอร์มันรดน้ำอยู่เราก็เดินลงไปไม่ได้นี่ระบบหมอกไม่ได้เปิดนะครับบางครั้งก็จะมานั่งเล่นชิงช้าอยู่ตรงนี้นะความฝันนะครับจะเล่าให้ฟังสักนิดนึงเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อจะเหงานะครับว่าอาจารย์พูดอะไรเยอะแยะนะก็อ่ะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝัน เห็น บริวารของปู่นะครับบริวารปู่ นะถ้าองค์ปู่เลยองค์ปู่เลยก็คือเลของค์ปู่ประจำตัวปู่ก็คือเก้าเนาะเป็นเลขมงคลแต่บริวารก็คือเจ็ดอันนี้เล่าฝันให้ฟังเฉยๆนะอ่ะเล่าให้ฟังนะครับ อืม ลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับแต่เล่าให้ฟังเฉยๆคือบริวารก็คือ เจ็ดนั่นเองนะครับก็บริวาร มีอยู่สององค์อืมนะมีอยู่สององค์กำลังขดเป็นเลขนี้เลย ขดเหมือนเลขแปดเลยในฝันนะครับนี่อาจารย์ฝันเห็นแบบนี้แล้วก็บอกว่า ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ กูสิให้โศกมึงอ่านะครับ ทำให้อาจารย์ขนลุก ขนลุกก็คือว่า ฟ้าหลังฝนทุกคนคงเข้าใจว่าเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนนี่สวยงามเสมอนะเพราะว่าหลังฝนตกนี่ทั้งชุ่มชื่นทั้งร่มเย็นมันอาจจะงามอาจจะมีอุปสรรคแน่ตอนฝนตกนะครับเนาะอ่ะ ก็ ไปตีไปแปลเอาแล้วกันอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเออ เผื่อใครชอบลอตเตอรี่ไงนะครับเนาะแต่ไม่สนับสนุนให้เล่นนะครับคือพูดให้ฟังเฉยๆนะครับบริวารปู่ก็คือ เลขบริวารก็คือเจ็ดนะครับอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังความฝันถ้าแปลนะแล้วก็อ่ามีอยู่สององค์นะมีสององค์อ่าแล้วก็ขดเหมือนเลขแปดเลยในฝันเนี่ยเนี่ยนะครับอืมประมาณเนี้ยเล่าให้ฟังนะครับเนาะ ก็จะมีโชคนั่นแหละนะครับเนาะสำหรับอาจารย์นะอาจารย์ฝันดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินชมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์อ่ะพาเดินชมสักนิดหนึ่งนะครับแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเผื่อหายคิดถึงนี่เป็นเสียงน้ำตกครับข้างหลังดูดูทุกคน จะกลับกล้องให้ดู นี่ครับเสียงน้ำตกครับทุกคนดู บรรยากาศน้ำตกครับ นี่บรรยากาศสวนนะครับนี่ ตอนนี้มันค่ำแล้วนะครับเราก็ถ่ายบรรยากาศสวนให้ชม เดินก็ระวังงูเขียวด้วยนะครับหรือว่าอยู่ที่พื้นนะครับเสียวนะครับช่วงนี้เพราะว่า อ่ามันชื้นแล้วก็งูชอบมาอยู่ โอ้ ตรงนี้น้ำตกยังไม่ติดนะครับเวลามันเคลื่อนแต่ตรงนี้ติดแล้วคือบรรยากาศดูดูมันจะมี พักหนอกบ้านเขาเอิญอย่างนี้ใบบัวบกนั่นแหละนี่ดู งามมาพี่น้องในยินเสียงน้ำไหลพูนมอสไม้นานาพันธุ์พูนตรงนู้นคือบรรยากาศแบบอย่างดีโอ้ ต้นนี้ยังอ่ะ ดูนะครับเออลองเอาเก้าอี้ไปนอนไปนั่งเล่นตรงนั้น หน้าร้อนเนาะร้อนมากๆไปนอนอยู่ตรงนั้นน่าจะเย็นนะครับนี่เป็นเสียงน้ำตกนะครับเนาะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็น อ่าที่กินกาแฟนะครับเดินเล่นโอ้หนวดฤาษีตรงนี้ทำไมสวยจังต้นนี้สวยเนาะ นี่หนวดฤาษีนะครับ เดินก็ดูงูกันด้วยนะทุกคน อ่าโอ้บรรยากาศนะครับนี่ก็เป็นโล่งๆไว้นั่งกินกาแฟจิบกาแฟตอนเช้านะครับ บรรยากาศดีเวลาเครียดๆเนี่ย อาจารย์ชอบไปภูทับเบิก ไปนั่งโง่ๆแล้วก็แบบไม่ต้องใช้สมอง นะก็เลยอ่ะ ทำไว้ที่บ้านนะครับโอ้โหน้ำตกติดแล้วน้ำตกติดแล้วโอ้โหเดี๋ยวไปดูไปดูไปดู นี่ น้ำตกติดแล้วพี่น้อง เออมองงานกันเป็นเขาไปนั่งเป็นภูอูนอนเนาะแต่ว่าประกล้าศของไปย่านงู นี่ติดแล้วนะครับน้ำตกมีอยู่สองฝั่งโอ้ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับเนาะ อ่า เป็นไงได้ยินเสียงน้ำตกเอาเปเอาอะไรเอาอู่เนี่ยเดี๋ยวจะเอาอู่มาผูกเนี่ย ใส่กับเนี่ยนอนตรงนี้นะครับต้องระวังงูเขียวด้วย <laughs> เมื่อวานเห็นอยู่สองตัว โอ้นะครับแต่ว่าต้องดูด้วยถ้าเป็นงูเขียวธรรมดาแต่ถ้าเป็นหางไหมนี่อย่าไปใกล้นะทุกคนเออเมื่อวานมีพี่ฟู่ฟู่ด้วยแผ่เบี้ยได้ด้วยเมื่อวานเออ นะครับเพราะว่าอากาศชื้นแล้ว ตรงนี้มันเย็นอ่ะมันก็ปกตินั่นแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีนะครับเพราะมีกำแพงเนี่ยงูเขียวเข้ามาบ่อยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นไม้หินอ่อนนั่งเล่น นี่นะครับบริเวณด้านนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปพาไปไหว้องค์ปู่ขอพรกันสักหน่อย นะครับเนาะตรงนี้เป็นศาล เดี๋ยวเราจะไปไหว้องค์ปู่ขอพรขอโชคขอลาภกันหน่อยเดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนวิธีเปิดโบนัสให้ ตอนนี้ใครที่ลงคลิปสั้นคลิปเรียวอยู่คลิปเรียวเนี่ยลงบ่อยๆครับเดี๋ยวจะได้รับเชิญเอง ผู้ติดตามเนี่ยก็คือเราลงคลิปสั้นบ่อยๆเดี๋ยวก็มีคนมาติดตามเราคลิป ห้าวิเศษนี่องค์ปู่ข้างหลังคือองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชองค์ต้นแบบนี้อยู่ที่ไหน เห็นเสื้อไหมนี่นี่ อาจารย์นั่งปกแล้วก็มีปู่นี่อันนี้ปู่ที่สำนักอันนี้ปู่ที่บ้านอาจารย์ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานคราชครับใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีสุขภาพแข็งแรงเนอะมีโชคมีลาภกันสุขภาพแข็งแรงอันนี้คือการขอพรส่วนความเชื่อเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับเนาะอ่าช่วงนี้อาจารย์ก็ปิดวาจาไม่ได้บอกอะไรก็ฝากทุกคนด้วยว่าระวังมิจฉาชีพแอดเพื่อนไปหา